เพราะนั้นรอลุสอลลัลลอฮุอะฮิวะสลัลลัม12ปีที่อยู่หรือ13ปีที่อยู่มักกะก็ดีหรือ10ปีที่อยู่มดิน์ก็ดีท่านไม่เคยส่งเสริมแต่ท่านถูกบีบให้ต่อสู้ไม่ใช่สงคารามบะดับก็ดีสงคารามยารมูกที่ไหนก็นแล้วแต่เป็นสงคารามที่ท่านนาบีถูกบีบให้ต้องจับอาวุธเพราะอะไรครับอัน د า ا ع อนนสฮัมาลูม ป้องกันตัวนั้นมันเป็นสิทธิที่ทุกคนทราบดีนะครับแม้แต่สหประชาชาตินะครับเพราะฉะนั้นคนที่ป้องกันไม่ได้ไปเริ่มสงครามก่อนนะครับเป็นผู้ที่มีสิทธิเพราะฉะนั้นคนที่ไปทำสงครามลุกรานคนอื่นปล่อยกสุนปล่อยอันนารหรือว่าจะรงจรูอะไรเนะี่ยปัจจุบันนี้เราจะได้เห็นว่ามองไม่เห็นหน้าผู้ที ปล่อยมาแล้วนะครับมาอยู่คนละซีกหรืออยู่คนละด้านแต่ว่ารบกันได้ก็ที่ว่ารบกันทางอวกาศหรือว่าทางอากาศนั่นเองทั้งหมดนี้พรองลอสซูพาณหูอตาลาได้ประทานสิ่งที่เราได้มีกันทุกๆคนนั่นก็คือความพร้อมที่อลาตาลาได้ให้ไว้มนุษย์ทุกคนก็มีสติปัญญาแล้วก็มีหัวคิดมีมีตามีมหูแล้วก็มี พฤติการที่จะนำไปสู่สังคมซึ่งอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อิสลามได้กำหนดว่าจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับว่าท่านมีสิ่งเหล่านี้แล้วไม่ใช่จะปล่อยให้ทำอะไรโดยไม่มีกติกาบังคับอินนัสซัมอัลวาสรัลฟาอกุลูอุไลกะกานนหุมัสูละไม่ว่าจะเป็นสมองที่เราคิด ตาหรือหูที่เราฟังเราเได้เห็นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังถ้าไม่เช่นนั้นแล้วอัลลอฮฺสุภาหาหัวตาาจะทรงให้สาบจะต้องคิดว่าท่านเอาไปทําอะไรนะไม่ใช่ว่าจะปล่อยอย่างทุกวันนี้ที่เรากําลังมีปัญหาในด้านการเมืองก็บ้านเราก็เอาเด็กไร้เดียงสามาเป็นหัวหน้ามาเป็นผู้นำนะครับในขณะที่อีกโลกหนึ่งก็เอาคนบ้าเอาคนมาทีนูน มาเป็นผู้นําวันนี้พูดอย่างวันนี้ภู้นี้พูดอีกอย่างหนึง่งแล้วก็มีแต่เรื่องที่จะจุดไฟเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าเพราะเขาไม่มีพระศาสนาเขาจึงจุดไฟตลอดเวลาเขาบอกว่าอย่างเช่นที่กาซาหรือกัสเซเขาบอกกัสซีนี่กูจะเอาไปน้องกูนะครับทําไมอ่ะมันไม่มีสมองอ่าจะเอาไปน้องกูแล้วคนอื่นนี่เล็กหมด ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนประเทศนหารับจะเป็นิรานเล็กหมดเขาไม่กลัวเขาไม่เกรงใจใครทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะ,ราะนี่แหละคับเอาคนบ้าเอาคนเสียสติมาเป็นผู้นํามันก็ไม่แตกต่างกันกันกบเอาเ,อเด็กวันซื้อนี่มาเป็นผู้นําอย่างบ้านเราเป็นต้นก็มีแต่ปัญหาและปัญหาทั้งหมดนี้เราก็ต้องดูว่าโลกมันกว้างใครอยู่เบื้องหลังนะครับถ้าว่าประเทศเล็กๆ มีมีคนไม่เท่าไหร่แต่ว่ากล้าหาญเหลือเกินเพราะมีคนอยู่ข้างหลังคอยให้ท้ายให้ทั้งเงินให้ทั้งการสนับสนุนแล้วก็ให้ทั้งอาวุธใครๆก็รู้กันนะครับแต่ว่า,เ,าเนื่องจากความยิ่งใหญ่ในดุนยาของเขามีอยู่มันก็เป็นโอกาสของเขาอันนี้แน่นอนนะครับแต่สําหรับคนที่ถูกกระทำาะครับนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ไปรุกรานเขาก่อน ถูกกระทำนี่เขามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเหมือนรอสูล,ลุลอฮอท่านบอกว่าคนที่ไปจับอาวุธแล้วเล่นงานคนอื่นเนี่ยมันแน่นอนแล้วครับเสี่ยงกับนรกเพราะอะไรครับไปฆ่าเขาก็ผิดหรือถูกฆ่าตายก็ผิดเช่นเดียวกันบุรีอย่างนี้โปรดจำเอาไว้ว่าว่าทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายเนี่ยเสี่ยงกับนรกคนที่มีสมองเขาจะไม่ไม่รบกันเขาจะมานั่งคุยซึ่งก็เป็นมาตรการ ที่ะฮะดีษของท่านรสูซลลััลอะเลัยบุสลลัมที่บอกไว้ว่าคนที่ไปฆ่าเขาตายก็เสี่ยงนรกคนที่ถูกฆ่าตายก็เสี่ยงนรกนะครับสหายบาตถามว่าอันเอลคอ,ลอลร์ที่มารูฟอันนะหูฟินนารคนที่ไปลงนรกเพราะว่าก่ออาชญากรรมไว้นี่นะครับเหมือนพวกอสฮายนะพวกยิว ที่เห็นว่าคนอื่นนี่มันเป็นอะไรตัวหนึ่งมันเป็นสุนัขตัวหนึ่งฆ่าเขาไม่ไม,ไม่บาปไม่อะไรเขาจึงทําอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับก็ในเมื่อรู้ว่าตัวเองชะตากรรมข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงเขาก็จะไม่ทํานะครับนั่นก็คือทั้งสองจะต้องใฝ่หาสันตินั่นคือหลักการอิสลามที่เราพูดอย่างนี้เพราะอิสลามเรามีอยู่ในใจเป็นศาสนาอินนัดีนะอินดัลออัลอิสลาม อิสลามเป็นศาสนาของอัลลอฮ์ที่ประทานให้กับโลกแล้วก็ได้ส่งผู้ที่จะนำเอาสิ่งต่างๆที่เป็นตัวอักษรนี่มาประพฤติปฏิเดิให้เป็นการกระทำก็คือท่านรอซูลที่ชื่อมมฮัมมัดอิบน์อับดุลลา์อิบน์อับดุลมุตตลิบรอซูล ullah ซลลัลลอฮุอะ,ะลัยฮิวะสัลลัมให้ได้เข้าใจว่าคำสอนนั้นมันไม่ได้หมายถึงเฉพาะเป็นตัวอักษรแล้วเราก็ไปทำตามนั้นไม่ใช่ ต้องดูเป้าหมายด้วยนะครับคนไปฆ่าเขาตายคนไปถูกฆ่านะครับที่เป็นศัตรูกันเนี่ยมันถ้าไม่นั่งคุยกันแล้วมันเสี่ยงนโรกได้กันทั้งคู่ก็คือ,เ,อเราก็จะเห็นแล้วบ้านเมืองเด็กผู้หยอกผู้ใหญ่อะไรก็โดนไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นหรือบ้านเราที่จะเห็นแล้วทหารก็ไปทางรัฐบาลก็ไปทางเพราะอะไรก็เพราะเอาเด็กวยร์นี่มาเป็นผู้นําก็เลยจะเจอปัญหานะครับ มีฮัดิษวนหนึ่งอยากจะเสนอกับท่านพี่น้องท่าน ر س و ลล ل ล ه อะลัยฮะสัลลัมได้บอกไว้ว่ามันจะต้องพร้อมพร้อมที่จะใต้แก้ปัญหาในทุกๆมิตินะครับอันมูอาตอิบนุเจเบลกล่าวคุลัวยาร رسول ا ل ل ه أ خ ب ر ن ิ بعمل ي د า ل ا ل ิ ن ة و ด ب น د ن ัน الله, น النار วันหนึ่งท่านมาูอัตไปเรียนกับท่านนาบีว่า ช่วยกรุณาบอกให้ฉั้นทราบถึงการปฏิบัติตัวอย่างหนึง่งนะครับปฏิบัติยังไงกันแล้วแต่แต่ว่าผลของมันก็คือว่าจะทําให้ชั้นเข้าสวรรค์ยุทธคิรันนะวียอยู่บายด้วยมินนารให้เขา้าเขา้าเขา้เขาสวรรค์แล้วก็ห่างไกลจากนรกก็ละลัตสาลตานาซีมินวะนหูลกบีรุณอัลามันยัสโรหุลลอฮุอะไรท่านรอซูตก็ตอบว่านี่คาถามใหญ่มากแต่ว่า มันจะเป็นเรื่องสะดวกสําหรับคนที่อัลลอฮ์ให้ความสะดวกกับเขานะครับนั่นก็คือตาบุรลุลลอเวลาทุชิริกูบีฮิชยอันดับแรกเลยให้เชื่อฟังอัลลอฮ์ปฏิบัติตามอัลลอฮ์อย่าตั้งภาคีใดๆนะครับวะตุก,ตตตตกตีมุสล่าวะตุเรียสกาวะตะซูมโรมต้นตะฮุดเดลไบก็อันต่อมานะครับให้ทำอิบราฮิตอัลลอ์และละหมาดบวชสกาดฮัอันนี้เป็นมาตรฐานที่คนจะรู้จัก เรื่องการเข้าสู่สังคมที่ดีนั้นต้องมี5ประการอย่างนี้แล้วท่านก็ได้บอกกันถึงว่าลลอุคบิรุกบิรอะซิลอัมริเอาไหมโมอาสเราจะบอกถึงเรื่องที่มันใหญ่โตนะแล้วก็ว,วะซิรุวะตุสนาบีอันสุดยอดของเรื่องราวทั้งหมดนะครับว่ามันมีอะไรบ้างคุนตุบลาลยราร س و ุลลอฮ์ท่านท่านโมอาดกบอกว่า ได้ครับอยากจะฟังนะก็ล้วรสฮรุสุลอัมริอัลอิสลามสุดยอดของกิจการทั้งหลาย <m akes S 2> ทั้งหมดนี่ก็คืออิสลามนั่นแสดงว่ามาตรการที่เป็นบทบัญญัตินะเป็นอายะต่างๆนั้นมีค่าสำหรับโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะครับมีค่าสำหรับโลกนี้เพราะจะรู้ว่าใครสร้างมาให้และวิธีระวังยังไง วันนี้เราเระวังกันไม่ไหวแล้วนะครับพอลูชันพวกอของเสียที่อยู่ในอากาศในดินในน้ำไม่หมดบ้านเรานี่ทั้งเหนือบอกน้ำกินไม่ได้ใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับมีสารที่มันเป็นพษนะิษวนมากันในแม่น้ำและแม่น้ำนี่คนใช้นะครับใครล่ะครับที่ทำมาเขาก็บอกว่าประเทศข้างเคียงมีมีการถลุงแร่แร่ทองคำอย่างนี้เป็นตน้น แล้วก็ท่านรอ ر ลลอฮ์ก็บอกว่าจะอัพบรับในเรื่บิรองอัมริวะอามูดีิวะก็ของทีุ่งสันาบิเอาไหมนอกจากที่บอกสูงสุดที่จะเป็นกฏวานินก็คืออัลอิสลามแล้วไอ้สิ่งที่มันเป็นสุดยอดของสุดยอดทั้งหลายเนี่ยมันคืออะไรขอลนะนามย่านสุรลลอฮ์ท่านมุอาที่บอกใช่ครับท่านนาบีสุรลลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد وذروة سنامه الجهاد ก็แปลว่าเรื่องเกี่ยวกับหลักการนั lam, ้นก ah ็คืออิสลามและ عمود-عمود อิสลาม ص ل ا าการถวายความเคารพที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้นั่นก็คือห้าเวลา อย่าขาดเป็นอันแน่นอน,น,อนวัาดิรวตุสนามิฮีและสุดช่วงสุดยอดก็คืออะไรอัลจิฮาดจิฮาดคืออะไรครับกิฮาดคือการต่อสู้ใช่ครับแต่ต่อสู้นะเพยงตะคำต่อสูนะ้มันไม่ใช่ต้องดูตัวของท่านรอสุลลอฮ์ท่านหนึ่งปรับเรื่องความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์สุภาณหัวตาคืออากีดาอัคออิดุลิสลามีอะกีดาที่มั่นคง นั่นท่านปรับแล้วเหมือนกับจิตใจนั้นเหมือนเหมือนคนคนเดียวกันอีมานุบิลลานั่นคืออัลจิฮาดต้องมีอีมานต้องอัลลอฮฺ سبحانه และ ت ع าล ى แล้วจิฮาดมีอะไรที่ท่านอซูลมีมีท่านมือมีมือเปล่าใช่ไหมครับนบีมีมือเปล่าใช่ไหมหรือว่ามีเปล่าครับท่านมีมีทั้งหอกมีทั้งดาบที่สมัยนั้นเขาใช้อยู่ก็ต้องต้องต้องมีอยู่ นะครับเอ๊ะทำไมเรื่องของศาสนาต้องมีก็คุณรังแกมันมีคนที่มันไม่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 ดูหน้าดูหลังคอยจะรังแกคนอื่นมันมีไหมมันมีเพราะฉะนั้นก็จะต้องดิฟาอันินัฟสิว่าดิฟาอันินะฮูกก็คือการที่เรานั้นต้องปกป้องสิทธิในตัวของเรานะครับและวัดรูตวาทัศนวิธีอัลจิฮัดจิฮัดนั่นก็คือว่าการพร้อม มีความพร้อมในทุกมิติทึงจะเป็นจิฮาดได้เพราะงั้นรสรุลลอหนึ่งให้มีหม่่นมั่นคงต่อนในอิสลามสองให้มีการเรียนรู้ว่ามีใครบ้างที่ตั้งตัวเป็นศัตรูแล้วก็ระมัดระวังสามก็คือพร้อมที่จะปกป้องสิทธิเพราะฉะนั้นอย่างปัจจุบันนี้เราเห็นวิรานถูกรังแกแล้วเขาก็ขึ้นต่อสู้นั่นน่ะ นั่นคือหลักการของอิสลามอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวอย่างที่ดีๆนะครับในการด in ิฟา in อันนินนัฟสดิฟาอันนินฮกุกการปกป้องสิทธิอันชอบธรรมแล้วก็ปกป้องสำหรับตัวเองแล้วคนที่ต้องเสียชีวิตในด้านการต่อสู้อย่างนี้นะครับท่านพี่น้องทั้งหลายพระมหาคัมภีร์อลัลกุรอานก็ได้บัญญัติเอาไว้นะครับ ว ل ا ت ح س ب ن ا ل ل ه غ ا ف ل ا ع م ลลอฮฺราฟิลลั่งอย่าได้คิดเลยว่าพระอัลลอฮุ سبحانه และุต่าลาจะเมินกับไอ้พวกที่คิดร้ายอย่าได้นึกว่าอัลลอฮฺจะเมิก็หมายความว่าไอ้พวกนี้ไม่รอดจากการลงโทษของอัลลอฮฺ سبحانه และุต่าลานั่นใหกุรอานให้ความมั่นใจ ลาตัพซ ah ับ uh um ันนัลลอฮ์กาฟิลันอัมมายะมัลิอัลลิมุนอินนามายูอัคิรุฮมเลยวมิตคสุอลอบอดแต่ที่พระองค์ยังไม่ลงโทษโดยโ,โดยฉับพลันอันเนื่องมาจากว่าพระองค์ทรงวางให้เขานั้นได้ใช้โอกาสในที่เขามีชีวิตมีสติปัญญาก่อนอาจจะได้มีแสงสว่างจากความรู้ดีๆจากอิสลามไปจากส เรียกว่าเป็นศิลธรรมที่ยังครองโลกอยู่ในปัจจุบันนี้ยังยังพอมีอริบรีก็ยังยังดีอยู่เหมือนท่านโรซูลนะครับมีมีความด้อยกว่าศัตรูในในทุกมิติด้อยทั้งจำนวนคนด้อยทั้งอาวุธด้อยด้อยทั้งการเตรมพรม้แต่ว่าอีมานต่ออัลลอฮฺสุภาห์นหูตาลาก็สามารถฟันฝ่าอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นเราอย่านึกว่า พวกเหานี้ลอยนวลน,นะเอาจะรถมาใส่หัวกะบาลคนอื่นฆ่าเด็กในกอซฆ่าผู้หญิงฆ่าแล้วก็พวกนี้จะไม่ไม่ไม่ถูกลงโทษถูกลงโทษแน่นอนนะครับว่ากาัหน้าซีอิควานนันะีฟลิปปนสว่าไรฟลิปปนอฟิรินวนูดีนุลิอัิเดาซูนีอลจบานว่าและขีว่ล่าลมุอตตินบิหาวลิล taala أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله او كما قال صدق الله ورسول الكريم وعلم ان الله تبارك وتعالى قد صلى على الرسول الكريم اذ قال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه أجمعين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان في فلسطين وفي غير فلسطين الذين مضطهدون عند اهل النار في جهنم اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم استرنا بسترك الجميل واهلك اعداءنا واشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالصالحات أعمالنا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم يعني لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون اقم الصلاه الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله اقيموا صفوفكم يرحمكم الله واعتدلوا كرنا ينتهي نكرب شئت الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء علي الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولي ونعم النصير الله أكبر سمع الله لمن حمده من لك الحمد. الله اكبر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  بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال اذا جاء نصر الله والفتح ورايت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا الله اكبر سمع الله لمن حمده Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu, Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغرق.